เอาละครับ ทีนี้เรามาเข้าในส่วนของเนื้อหาในบทที่ 3 กันนะครับ ในคลิปที่ 3 วันนี้เราก่อนที่เราจะไปพูดถึงการตัดสินใจ หรือการทำให้มีทางเลือกในโปรแกรมนะครับ เราจะมาพูดในสิ่งที่ทำให้การเขียนโปรแกรมของเรานั้นง่ายขึ้น หรือมองภาพให้เห็นได้มากขึ้นนะครับ สิ่งที่เราเรียกว่า flow chart นะครับ ในโปรเจกต์ก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับของคลิปที่ 2 เราได้สร้างโปรเจกต์ที่ชื่อว่า test 00 นะครับ โดยมีคำสั่งแค่นี้นะครับ คือ console.writeLine นะครับ มีแสดงข้อความว่า hello world และคำสั่ง console.readKey นะครับ เพื่อรอการกดปุ่มจากผู้ใช้นะครับ ถ้าเรามาเขียนเป็นสิ่งที่เรียกว่า flow chart เราสามารถเขียนได้แบบนี้นะครับ ใน flowchart นะครับก็จะมีสิ่งที่เริ่มต้นนะครับสัญลักษณ์ในการเริ่มต้น แสดงข้อความไปยังมอนิเตอร์ และการรับ Input จากผู้ใช้ แล้วก็สิ้นสุดโปรแกรมนะครับ เขียนได้ง่ายๆไม่ยากนะครับสำหรับโปรแกรมเมื่อกี้ ถ้าเรามาดูสัญลักษณ์ต่างๆว่ามันคืออะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีรูปภาพตามนี้ครับ รูปภาพนะครับก็จะบอกถึงว่ามี start end symbol เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์สำหรับเริ่มโปรแกรมจบโปรแกรมนะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าแสดงผลหรือแสดงข้อความผ่านทางมอนิเตอร์นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ รูปบนที่ 2 ส่วนรูปแบบที่ 3 นะครับ เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เราจะใช้ในการวงวนผลข้างในนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเรามาดู flowchart กันทั่วๆไป คนเขาจะใช้ตัวนี้กันเยอะนะครับ ว่าเป็นเหมือนกับไม่ได้เป็นให้แสดงให้ผู้ใช้เห็น แต่มีการประมวลผลการคำนวณการอะไรกันข้างในกล่องสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ อันที่ 4 เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ อันที่ 4 เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมเฉียงๆนะครับ ก็คือบอกถึงการ input นะครับจากข้างนอก ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในการรับข้อมูลจากผู้ใช้นะครับ ถ้าสังเกตจากเมื่อกี้ที่เราได้ใช้ก็คือผมได้ใช้แบบนี้นะครับ รับ Input จากผู้ใช้แล้วก็จบโปรแกรมนะครับ ใน การรับ Input จากโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ เราจะเขียนกัน ในคลิปนี้นะครับ คือสัญลักษณ์ของการตัดสินใจหรือ decision symbol นะครับ มีการเปรียบเทียบ มีการบอกว่าอันนี้ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ แล้วไปยังไงต่อนะครับ เราก็ใช้สัญลักษณ์อันนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสัญลักษณ์ connector นะครับ ก็คือ วงกลมนะครับ เป็นวงกลมเป็นจุดเชื่อมว่า เมื่อลิงก์นี้แล้ว มาตรงนี้จะไปไหนต่อนะครับ เราก็ใช้ตัววงกลมเนี่ยไปเชื่อม ในลำดับต่อไปก็คือเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมแล้วมีแหลมๆด้านล่างนี้ก็เป็น connector เหมือนกัน แต่เป็น connector สำหรับบอกว่าให้ไปยังหน้าถัดไปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะยังไม่ใช้ เพราะว่า เราจะอยู่เขียนอยู่ในหน้าเดียวอยู่นะครับ และสัญลักษณ์สุดท้ายคือ flow line นะครับ เป็นเส้นทางนะครับว่าจะ จุดจากจุดหนึ่งแล้วไปยังที่ไหนนะครับ ซึ่งดูตามลูกศรได้นะครับว่าจะไปที่ไหนต่อนะครับ ตามเส้นทางของโปรแกรมนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือเราจะมา ใช้กันนะครับ เป็นการออกแบบโปรแกรม จาก flowchart นะครับ เมื่อกี้เป็น flowchart แบบหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เรามองภาพได้ง่ายขึ้นว่าเราจะเริ่มยังไง เวลาออกแบบเราสามารถเขียนได้บนกระดาษนะครับ ไม่จำเป็นต้องมานั่ง เขียนในคอมนะครับ เพื่อให้เรารู้ลำดับขั้นตอนการ ออกแบบโปรแกรมของเรานะครับ เบื้องต้น ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง การเขียน โปรแกรมนะครับ ให้มีการตัดสินใจได้นะครับ ผมได้เตรียม flowchart นะครับสำหรับการตัดสินใจไว้แล้วนะครับ ว่าเราจะต้องเขียนยังไงบ้าง นะฮะ โอเค นี่คือ flowchart สำหรับใช้ในการตัดสินใจนะครับว่า ต้องการ ให้โปรแกรมนั้นทำงานยังไง เราสามารถดูได้จาก start ไปยังสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เหมือนกับแหลมๆด้านซ้าย แล้วก็มี เหมือนกับ มนๆด้านขวานะครับ อันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่า จะให้แสดงข้อมูลคำว่า คุณมีตั๋วหรือเปล่านะครับ Do you have a ticket sir? ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับ เพราะว่า ยังไงก็ตามโปรแกรมทุกโปรแกรมเนี่ย รองรับภาษาอังกฤษได้ดีกว่าภาษาไทยแน่นอน ผมจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต่อมา เมื่อ โปรแกรมถาม เหมือนกับถามผู้ใช้แล้วว่าคุณมีตั๋วหรือไม่ ก็ต้องรอคำตอบจากผู้ใช้ว่าจะตอบ yes หรือ no ในที่นี้จะใช้ y หรือ n นะครับ เป็นตัวแทนคำตอบ ต่อมาก็จะเป็น decision symbol ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อเป็นทางเลือกว่า ผู้ใช้นะครับมีตั๋วหรือไม่มีตั๋วนะครับ แล้วพอ ใช้เสร็จเนี่ย ก็มีการประมวลผลอีกทีว่า จะให้ทำอะไรต่อถ้า yes เป็นทำอะไรต่อแล้วถ้า no ล่ะเป็นทำอะไรต่อแล้วค่อยจบโปรแกรมนะครับ ในที่นี้ผมคงคิดว่าใน process yes และ process no นี้จะเอาการประมวลผลที่ ไม่มีอะไรมากละกันใช้เป็นเหมือนกับแสดงข้อความว่าโอเคผ่านได้กับ no ที่ว่าห้ามผ่านนะครับ เรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันดีกว่า นะครับ เขียนต่อจากโปรเจกต์ที่แล้วเลยก็ได้นะครับเอาละผมขอลบของอันเก่าไปก่อน ตอนนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรก ไม่ต้องบอกว่าตัวบล็อกแรกนะครับบล็อกแรก start แล้วก็ do you know have a ticket เราก็เขียนไปเลยครับแน่นอน console จุด write line นะครับ do you have a ticket นะครับ เพื่อตัวว่า คุณมีตั๋วหรือไม่นะครับ ทีนี้ เห็นไหมครับเราได้ละเราได้ก้อนนี้มาแล้วนะครับเราได้ ก้อนส่วนของการแสดงข้อความถามผู้ใช้ว่า คุณมีตั๋วหรือไม่ สิ่งที่ตามมาก็คือ เราจะต้องมีตัวรับนะครับตัวรับ ข้อความหรือ คีย์ หรือข้อความสิ่งที่ผู้ใช้ได้ใส่เข้ามาในโปรแกรมนะครับจากภายนอก ทีนี้เราก็มาสร้างตัวแปรตัวหนึ่งนะครับที่สำหรับ ใช้ในการ รับข้อมูลนะครับ ตัวแปรเป็นตัวแปรสำหรับที่จะ เก็บข้อมูลใดๆ ระหว่างที่โปรแกรมยังทำงานอยู่นะครับ ในที่นี้เราใช้โปรแกรมเราใช้ข้อมูลที่เป็น string หรือข้อมูลประเภทข้อความนั่นเองนะครับ string และตามด้วย ตัวแปรชื่อหนึ่งในนี้ไม่ได้เขียนไว้ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ชื่อตัวแปรว่า ticket นะครับ ตอนนี้เรามี ข้อมูลตัวหนึ่งนะครับหรือตัวแปรตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ticket ยังไม่มีข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะครับมันก็จะมี ตัวหนอนสีเขียวนี้ว่าตัวแปรตัวนี้ยังไม่ได้ถูกนำไปใช้ โอเคต่อมาเราก็จะมาใช้ในทิศข้างล่างนี้นะครับ ว่า ticket เท่ากับ ในการใส่ข้อมูลไปยังตัวแปรนะครับเราจะต้องเอาตัวแปรนั้นไปอยู่ด้านซ้ายแล้วเท่ากับเสมอนะครับ ไปอยู่ด้านซ้ายแล้วเท่ากับเสมอ console จุด read ตอนเมื่อคลิปที่แล้วเราใช้ read key read key จะใช้เป็นการกดตัวอักษรตัวเดียวแต่ในที่นี้ผมขอใช้อีกคำสั่งหนึ่งนะครับมันมีชื่อว่า read line นะครับ read line เป็น ข้อความที่ ได้หลายๆตัวถ้าเกิด read key เมื่อกี้เราใช้ได้แค่ตัวอักษรตัวเดียวเช่น y n k หรือพยัญชนะตัวเดียวนั่นเองแต่ถ้าเกิดเรา read line เราสามารถใส่เป็นข้อความได้นะครับ เอาละรูปแบบการเขียนเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใส่อะไรอยู่ในวงเล็บนะครับเมื่อกี้ ผมใส่เป็น สมมุติขึ้นมา ว่ามันจะมีข้อความเข้ามานะในนี้นะครับ ต่อมานะครับ ตอนนี้เรามี ticket เก็บค่าของ ข้อมูล จากผู้ใช้มาแล้วว่า ผู้ใช้เนี่ยได้ใส่ข้อมูลอะไรมาเราก็ต้องมานั่ง คิดว่าเอ๊ะเราจะใส่ อะไรบ้างแล้วถ้าเกิดผู้ใช้มีตั๋ว หรือผู้ใช้ไม่มีตั๋วเนี่ยเราจะทำไงบ้างนะครับ ก็จะมีคำสั่งเพิ่มมาที่ชื่อว่า if วงเล็บเปิดนะครับ ticket นะครับ เท่ากับเท่ากับ สิ่งที่เราใช้อยู่ตอนนี้คือต้องเป็นเท่ากับเท่ากับนะครับเราจะใช้เป็นเท่ากับตัวเดียวไม่ได้นะครับด้วย syntax หรือรูปแบบการเขียนแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้เปรียบเทียบเราใช้เท่ากับ2ตัวเสมอ นะครับ เมื่อเราใส่ เครื่องหมายฟันหนูตรงนี้ไปแล้วนะครับ ฟันหนูตรงนี้ก็คือเหมือนกับเป็นข้อความ แสดงว่าตัวแปรที่ต่อไปตรงนี้ก็คือจะเป็นข้อความเนี่ย ข้อความอะไร ข้อความตอบ yes นะครับ enter 1 บรรทัดนะครับ ก็บอกว่า ให้แสดงผล นะครับ console จุด write line write line อะไรดี บอกว่า welcome นะครับ welcome ก็คือยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับผู้ใช้ให้เข้าไปทำอะไรสักอย่างต่อไป ในที่นี้ก็คงแค่จบโปรแกรมนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่า คำตอบอื่นที่ไม่ใช่ yes ล่ะ นะครับ ก็ ให้เขียนต่อจาก if นะครับ สิ่งคำสั่งที่จะเชื่อมต่อกันกับ if ก็คือ else นะครับ else else ตัวนี้ จะเป็นเหมือนกับ สิ่งที่ตรงข้ามหรือสิ่งที่ไม่ใช่นะครับ สิ่งที่ไม่ใช่ในข้อแม้ตัวแรกนะครับ อะไรใดๆ นอกจากคำว่า no แล้วเป็นคำสั่งคำพูดอื่นๆคำพิมพ์ข้อความอื่นๆ ที่ไม่ใช่ yes นะครับ ก็จะวิ่งมาที่ else โดยเสมอนะครับ ก็ให้แสดงข้อความว่า console write line แล้วก็บอกผู้ใช้ว่า you cannot pass นะครับ คุณผ่านไปไม่ได้ นะครับ เอาละเมื่อดูจาก flowchart แล้วก็คือเรามีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้ จากนี้เรามาดูการทำงานกันนะครับ เห็นไหมครับ มาถึงแล้วจะขึ้นข้อความว่า do you have a ticket sir เราก็พิมพ์ yes มองทันไหมครับ เหตุผลเพราะว่า ในตัว flowchart นี้ไม่ได้เขียนว่าจะให้รอคำสั่งจาก ผู้ใช้ นะครับ เรา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องมาดูเรื่องการออกแบบกันว่า flowchart นี้ยังอาจจะยังไม่ครบหรืออาจจะต้องเพิ่มด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอยากจะมาดูก็เป็นทำเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ก็คือ console จุด read key โอเค กด start นะครับ เหมือนเดิมครับ โปรแกรมก็จะถามว่า do you have a ticket sir? เราก็พิมพ์ yes นะครับ โปรแกรมก็จะขึ้นข้อความว่า welcome นะครับ welcome sir แต่ว่าถ้าผมไม่ได้ตอบ yes ถ้าผมไม่ได้ตอบ yes ผมตอบ no มันก็จะขึ้นว่า you cannot pass นะครับ คุณไม่สามารถผ่านไปได้ หรือถ้าคุณไม่ได้ตอบ yes หรืออะไรใดๆ เช่นพิมพ์ ข้อความที่ไม่ตรงกับข้อแม้นะครับ มันก็จะไปที่ else เสมอ เอาล่ะ จะสังเกตได้นะครับว่า สิ่งที่เราพิมพ์กันไปเมื่อกี้ ต้องตอบ yes โดยสะกดแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถ้า ไม่ได้พิมพ์แบบนี้ก็จะไปยัง else เสมอ เป็น เหมือนตัวดัก error นะครับ จากผู้ใช้ไม่ว่าผู้ใช้จะพิมพ์อะไรมาที่ไม่ตรงตามข้อแม้ด้านบน นะครับ มันจะเป็น else โดยเสมอนะครับ ลองดูก็ได้นะครับ กด start อีกครั้ง คราวนี้ผมพิมพ์ yes ตัวใหญ่ yes ตัวใหญ่ กด enter เห็นไหมครับ ผลออกมาคือคุณไม่สามารถผ่านไปได้เหมือนกัน ทั้งที่จริงๆเราตอบ yes โดยซ้ำนะครับ วิธีแก้มีดังนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ใส่ ข้อแม้เพิ่มเติมนะครับ ที่อยู่ในข้อแม้เดียวกันเนี่ย นะครับ ไปได้นะครับ สัญลักษณ์ก็คือ เครื่องหมายแบบนี้นะครับ ขีดตรงๆอย่างนี้2อัน ใช้แทนคำว่าหรือนะครับ หรือ ถ้าดูในคีย์บอร์ดของภาษาไทยนะครับ มันอยู่ในปุ่มของ คอคนขอขวดนะครับ ทุกคีย์บอร์ดจะมีสัญลักษณ์นี้นะครับ ใส่ ticket เท่ากับเท่ากับ นะครับ ข้อ ฟันใส่ฟันหนูไปก่อนทั้ง2ตัวข้อความเพื่อให้บอกว่าเนี่ยเราจะเทียบกับข้อความนะ แล้วก็ใส่ yes ตัวใหญ่นะครับ save แล้วกด start กลับมาที่โปรแกรม run อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะขึ้น do you have a ticket เราก็พิมพ์ yes คราวนี้เราพิมพ์ yes ตัวใหญ่ไปนะครับ enter ครับเป็น welcome เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรา ก็เสร็จสิ้นกับ flowchart ตัวนี้แล้วนะครับ การทำงานทางเลือกหรือข้อแม้นะครับ เป็นไปได้โดยสมบูรณ์นะ ทีนี้ ยังเหลือเรื่องหนึ่งว่าเราไม่ได้มีข้อแม้แค่ ใช่ เป็นไปทางนี้ไม่ใช่ไปทางนี้ เราอาจจะมีข้อแม้อื่นๆอีกมากมายเช่น ต้องการที่จะ ไปทางโน้นต้องซ้ายหรือขวาหรือกลาง หรือ เลือกเป็นทางเลือกอื่นๆที่มีมากกว่า 2 ทางเลือกนะครับ เราก็จะเพิ่ม if else เข้าไปเพิ่มนะครับ ซึ่งใน ส่วนของ เนื้อหาต่อไปนะครับ จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันรวมถึง การ เข้าไป อย่างโปรแกรมแล้วให้มันเกิด loop หรือการทำซ้ำเพราะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้เมื่อเราตอบ yes เสร็จแล้วก็จบโปรแกรมปิดนะครับ เมื่อกี้ตอบให้ตอบ yes หรือว่าตอบ no หรือตอบอะไรก็ตามโปรแกรมก็จะปิดนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องการทำหลายทางเลือกและการวนลูปกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ